หนุ่มบีม กวีเคลียร์ชัดหลังประเด็นแฟนคลับจับมือลูกชายและสะบัดหนีจนเกิดเป็นดราม่าค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านของน้องพีน้องทีลูกชายฝาแฝด พ่อบีมและแม่ออยทางด้านครอบครัวมักจะเผยโมเมนต์นะคะที่ให้โซเชียลได้เห็นกันบ่อยครั้ง เมื่อไม่นานมานี้ครอบครัวเองไปในรายการ สำหรับการรอประกาศรางวัล Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสาม มีการเดินพรมม่วงด้วย และเกิดดราม่าขึ้นค่ะ เมื่อแฟนคลับท่านหนึ่งเอื้อมมือมาขอจับน้องที แต่น้องทีไม่จับ แฟนคลับสาวก็เลยใช้มือคว้าทำให้น้องพีรีบสะบัดมือออกและมีอาการเสียหน้าเล็กน้อย ซึ่งในครั้งนี้นั้นนะคะ ทางด้านครอบครัวหนุ่มบีมได้ออกมาไลฟ์ชมถึงความน่ารักของลูกๆ แต่ก็มีช่วงนึงในไลฟ์นะคะ มีการเคลียร์ประเด็นดราม่า แฟนคลับเอื้อมมือไปจับน้องทีจนตกใจ ซึ่งแม่ออยพูดว่าคือออยว่าอย่าไปพูดเยอะ สงสารน้องคนนั้นที่เขาโดนดราม่านะ เขาตั้งใจจับแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรง ด้านคุณย่าเองก็พูดเสริมว่าโอ๊ยเล็กน้อย เด็กเขาก็คงรักสะอาดห่วงตัวอย่าไปใส่ใจ ตอนนี้เขายังเล็กอยู่ เดี๋ยวโตขึ้นก็จับได้เนี่ยเขายังไม่รู้อะไรหรอก และทางด้านของโกบัวหรือว่าบัวสโรชา น้องชายของบีมได้กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ว่าบีมเองก็เล่าให้ฟังทั้งหมดนะ ทางด้านของบัวสโรชาเองจึงพูดว่าขนาดโกบัวพี่ทีเนี่ยยังผลักหัวเลย เพราะว่าไม่คุ้นเด็กๆเขาก็แบบนี้แหละ เรียกว่าเป็นการป้องกันตัวเด็ก ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นวิธีที่ถูกต้องมากๆเลยนะ เพราะไม่งั้นถ้าลูกเราอยู่ดีให้ทุกคนจับ ให้ทุกคนกอดก็อันตราย จะไปกับใครก็ไม่รู้ ท้ายไลฟ์เอง หนุ่มบีมยังได้ขอโทษแฟนคลับคนนั้นด้วย ที่อาจทำให้เสียความรู้สึกและยังบอกว่าเจอกันก็โบกมือทักทายกันได้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีการเปิดเผยค่ะ